ผู้ต้องหาและจำเลยแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้เราไปรับชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องความหมายของคำศัพท์ในทางกฎหมายนะครับ ระหว่างคำว่าผู้ต้องหากับจำเลยนั้นแตกต่างกันอย่างไรครับ เดี๋ยวผมลองพาไปดูในตัวคำศัพท์นะครับ ที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 กันก่อนนะครับ ความหมายของผู้ต้องหานะครับก็คือบุคคลผู้ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิด แต่ยังไม่ได้ถูกฟ้องศาลนะครับ แล้วความหมายของจำเลยก็คือบุคคลซึ่งถูกฟ้องยังศาลแล้ว โดยข้อหาว่าได้กระทำความผิดนะครับนี่เป็นความหมายนะครับของคำว่าผู้ต้องหากับจำเลยในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันผมจะขออธิบายดังนี้นะครับ เช่นนะครับนายกอไก่นะครับได้ไปลักทรัพย์ของนายขอไข่นะครับ แล้วก็นายกอไก่เนี่ยได้ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยก็เรียกนายขอไข่นะครับไปรับทราบข้อกล่าวหา อย่างนี้นะครับก็ถือว่ายังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ฟ้องศาล แต่เมื่อพนักงานสอบสวนนะครับได้สอบสวนไปแล้วนะครับ ว่านายขอไข่เนี่ยได้กระทำความผิดจริงนะครับ ก็ได้ส่งสำนวนคดีนะครับ ฟ้องไปยังที่อัยการนะครับ และอัยการก็ฟ้องศาลนะครับ แล้วศาลก็รับฟ้องอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำเลยครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่างจำเลยกับผู้ต้องหาครับ ซึ่งในคลิปต่อไปนะครับจะมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องอะไรนะครับ ก็ลองติดตามชมในคลิปถัดไปนะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ